กำหนดเปิดเขาคิชฌกูฏจันทบุรี พุทธศักราช 2567 นมัสการรอยพระพุทธบาท อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏหรือเขาคิชฌกูฏตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เป็นทริปเที่ยวไหว้พระที่ถูกใจสายบุญในทุกปี กับการเดินทางขึ้นเขากว่า 10 กิโลเมตร เพื่อไปร่วมงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏพระบาทหลวง อันเก่าแก่ด้วยใจศรัทธา ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเขาคิชฌกูฏจะเปิดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนยอดเขาเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น ระยะเวลาในการเปิดเพียง 3 เดือน หากใครพลาดโอกาสครั้งนั้นก็จำเป็นต้องรอเดินทางไปร่วมงานใหม่อีกครั้งในปีหน้า จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจว่าเหตุใดประชาชนจากทั่วประเทศไทย รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศต่างหลั่งไหลมารวมกันณที่แห่งนี้ โดยไม่ขาดสาย เฉลี่ยต่อวันแล้วมากกว่า 20,000 คน ที่หอบนำความศรัทธามายังที่เที่ยวจันทบุรีอันศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำทุกปี เขาคิชฌกูฏอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ เขาคิชฌกูฏตำบลพลวง กิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี เขาคิชฌกูฏเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงกว่า 1,050 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนับถือ เรื่องเล่าขานตามตำนานทางศาสนาพุทธ ตำนานทางศาสนาพุทธได้กล่าวไว้ว่า เขาคิชฌกูฏอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ เป็นยอดเขาที่มีแนวเขาล้อมรอบและเคยเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าในอดีต เป็นความดำริของพระครูธรรมสรคุณ ซึ่งเป็นกรรมการและเป็นหลักในการพัฒนาพระบาทพลวง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 ได้เสนอให้ใช้ชื่อพระบาทเขาคิชฌกูฏพลวง เหตุผลเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธที่พุทธศาสนาเจริญกว่าเมืองไหนๆ แม้กระทั่งประเทศอินเดีย โดยสภาพภูมิประเทศที่คล้ายคลึง และยังเป็นยอดเขาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์นั้นก็คือ รอยพระพุทธบาทและหินลูกบาศก์ที่ตั้งข้างรอยพระพุทธบาท หินลูกบาศก์นี้จะอยู่ในลักษณะคล้ายลอยอยู่ริมลานพระพุทธบาท บนหินลูกนี้จะมีรอยคล้ายรอยพระหัตถ์ประทับอยู่ เหมือนกับกำลังดันหินก้อนนี้ไว้ ตรงข้ามกันรอยพระหัตถ์บนหินก้อนนี้จะมีรูปรอยเท้าใหญ่ รอยเท้าพญามาร ใต้พระบาทมีถ้ำตาฤาษีจึงให้ใช้ชื่อนี้เป็นที่ระลึกถึงพระบรมศาสดา ในทุกๆปีจะมีพิธีเปิดและพิธีปิด การขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเป็นประจำทุกๆปี นอกจากนี้พระครูธรรมสรคุณยังได้สอนว่า เท้าของพระพุทธองค์ แม้ประดิษฐานอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ถ้าเรามีความเชื่อมั่นเคารพกราบไหว้ด้วยใจ อธิษฐานแล้วย่อมเกิดผลสำเร็จแก่ผู้นั้นทุกคน และเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป ตำนานรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ พระครูธรรมสรคุณเจ้าอาวาสวัดกระทิง และเป็นเจ้าคณะอำเภอมะขาม ผู้สืบค้นประวัติเขาคิชฌกูฏกล่าวไว้โดยย่อว่า เมื่อพุทธศักราช 2397 นายติ่งและคณะได้พากันขึ้นไปบนเขา หาไม้กฤษณามาขาย ต้องขึ้นไปพักอยู่ที่บนเขาเป็นเวลาหลายวัน และได้แวะพักเหนื่อยบนลานหินกว้างใหญ่ เพื่อนของนายติ่งคนหนึ่ง ได้ถอนหญ้าเพื่อมาปูนอน สักพักก็พบแหวนใหญ่ที่สามารถสวมหัวแม่เท้าได้ และเมื่อช่วยกันตรวจดูก็พบหินแผ่นหนึ่ง ซึ่งมีพื้นที่เป็นรอยรูปก้นหอย ต่อมานายติ่งและเพื่อนได้พาบุตรชายไปอุปสมบทที่วัดพลับ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี รุ่งเช้าก็มีงานเทศกาลปิดรอยพระพุทธจำลอง นายติ่งจึงซื้อทองไปปิดรอยพระพุทธบาทนั้น เมื่อปิดแล้วจึงพูดขึ้นว่า รอยพระพุทธบาทเช่นนี้ทางบ้านผมก็มีเหมือนกัน ขณะนั้นเจ้าอาวาสวัดพลับ หลวงพ่อเพชร ซึ่งหลวงพ่อดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องรอยพระพุทธบาทที่บ้านนายติ่ง จึงเรียกนายติ่งมาสอบถามแล้ว พาคณะขึ้นไปพิสูจน์ดูก็เป็นความจริง หลังจากตรวจดูตามบริเวณนั้นโดยทั่วแล้ว ก็ได้พบสิ่งแปลกประหลาดและสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่างจากรอยพระพุทธบาทนั้น นั้นคือรอยพระพุทธบาทขนาดกว้าง1 เมตร ยาว2 เมตร ได้จารึกไว้ที่ศิลาแผ่นใหญ่เป็นลานกว้าง สามารถให้คนนั่งได้เป็นร้อยกว่าคน ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรอยพระพุทธบาท มีหินกลมๆก้อนหนึ่งมีขนาดใหญ่มาก มีชื่อเรียกกันว่า หินลูกพระบาท วางตั้งขึ้นมาอย่างแปลกประหลาดและมหัศจรรย์ เพราะดูแล้วไม่น่าจะตั้งอยู่ได้ และยังมีหินอีกลูกหนึ่งที่ใหญ่มากเหมือนกัน อยู่ตรงข้ามกับหินลูกพระบาท และยังมีรอยพระหัตถ์ไปรับหินก้อนนี้จากรอยพระพุทธบาทกับรอยพระหัตถ์นั้น ห่างกันประมาณ 5 เมตร และยิ่งแปลกไปกว่านั้น บนก้อนหินนั้นตรงกันข้ามกับรอยพระหัตถ์ยังมีรูปรอยเท้าใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่ารอยเท้าพญามาร เพียงมองขึ้นไปจะเห็นได้ทันที สูงประมาณ 15 เมตร ห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือห่างจากหินลูกนี้ไปเพียง 20 เมตร มีหินลูกข้างบนเป็นลาน และมองเห็นรอยรถ หรือรอยเกวียน เมื่อยืนบนหินลูกนั้นมองลงไปทางทิศเหนือจะเห็นถ้ำเต่า บนหลังถ้ำจะมองเห็นเป็นรูปเต่า เมื่อหันไปมองทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของรอยพระพุทธบาท ก็จะมองเห็นถ้ำช้าง และถ้ามองจากรอยพระพุทธบาทขึ้นไปจะเห็นหินก้อนหนึ่งมีรูปลักษณะคล้ายช้างจริง มองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ยังมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรียกกันว่า ถ้ำสำเภา เพราะมีหินก้อนหนึ่งข้างบนถ้ำมีลักษณะคล้ายๆเรือสำเภา จึงเรียกว่าถ้ำสำเภา ยังมีอีกถ้ำหนึ่งใต้พระบาทนี้เรียกว่าถ้ำตาฤษี พระบาทแห่งนี้ทำไมจึงเรียกว่าเขาคิชฌกูฏ เพราะที่เรียกเช่นนี้เดิมชื่อเขาในกรุงราชคฤห์ในประเทศอินเดียชื่อว่าเขาคิชฌกูฏ คล้ายกับว่าได้ไปยังนครราชคฤห์อันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ครั้งปฐมโพธิกาลโน้น และการไปมาก็ไม่สู้ไกลนัก เปรียบเสมือนว่าปีหนึ่งเรามีโอกาสไปนมัสการรอยพระพุทธบาทครั้งหนึ่ง บาทหรือเท้านับว่าเป็นอวัยวะที่ต่ำที่สุดของมนุษย์เรา แต่เท้านั้นเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด ถ้าขาดเท้าเสียก็ไม่สามารถที่จะไปประกอบคุณงามความดีได้ โดยเฉพาะเป็นเท้าของพระพุทธองค์ด้วยแล้ว เป็นเท้าพิเศษ และบริสุทธิ์ ผู้คนเลื่อมใสและเคารพกราบไหว้ ส่วนเท้าของพระพุทธองค์แม้จะประดิษฐานอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ถ้ามีความเชื่อมั่นมีความเคารพกราบไหว้ด้วยใจอธิษฐานแล้ว ย่อมเกิดผลสำเร็จแก่ผู้นั้นทุกคน และจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป ด้วยใจอันแน่วแน่ของกระแสจิตผู้นั้น ประเพณีนมัสการพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ เป็นประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏหรือพระบาทพลวง เป็นเทศกาลเดือนสามที่ปฏิบัติต่อกันมา แต่ก่อนเริ่มขึ้นไปนมัสการในวันขึ้น1ค่ำถึงขึ้น15ค่ำของเดือนสามของทุกปี แต่มาระยะหลังนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาทั้งชาวไทยและต่างประเทศ จึงขยายเวลาเปิดให้นมัสการมากขึ้นในปีพุทธศักราช 2536 เปิด 30 วัน ในปีพุทธศักราช 2537 เปิด 45 วัน และในปีพุทธศักราช 2538 เป็นต้นมาเปิดให้นมัสการ 60 วัน และยังคงเริ่มเปิดให้นมัสการในเดือน 3 ของทุกๆ ปี เรื่องเล่าความลี้ลับของผู้ที่ลบหลู่ความศักดิ์สิทธิ์ของเขาคิชฌกูฏที่จังหวัดจันทบุรี พระครูธรรมสรคุณ ท่านพ่อเขียน เล่าว่า พวกที่ไปด้วยไม่ศรัทธาจะถูกรุกขเทวดาที่ปกปักรักษารอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏลงโทษบ่อยๆทุกปี ดังกรณีปี 2513 มีชนศาสนาอื่นมาจากจังหวัดระยองขึ้นเขาพระบาทเพื่อไปเที่ยวสนุกกับเพื่อน เพื่อนๆพากันนมัสการรอยพระพุทธบาท แต่เขาไม่แลหัวเราะเยาะเพื่อนว่าหลงไปกราบหินกราบรอยอะไรก็ไม่รู้ และไม่ถอดรองเท้าเมื่อเข้าไปลานพระพุทธบาท เขารู้สึกง่วงไปนอนบนลานหินทางทิศใต้ของรอยพระพุทธบาทและหลับไป ฝันว่าวิ่งลงมาจากที่สูง แต่ที่จริงใช้หลังวิ่งกลิ้งลงไปหัวกระแทกหินแตกหลายแผลสลบไปหลายชั่วโมง อีกรายหญิงสาววัยรุ่นไม่เคารพปูชนียสถาน เข้าไปลานพระพุทธบาทโดยไม่ถอดรองเท้า ขณะนั้นเองเทวดาที่รักษาองค์พระพุทธบาทบันดาลให้ลมพัดอย่างแรง พัดพาร่างหญิงสาวปลิว ทรงกายไม่อยู่ เสียหลักไปชนหินสลบไป 2 กรณีเป็นเรื่องเกิดขึ้นนานแล้ว แต่ยังมีผู้ไม่รู้และไม่ศรัทธายังลบหลู่ปูชนียสถาน นึกว่าเป็นที่ท่องเที่ยว ขึ้นไปลานพระพุทธบาทเพื่อความสนุกสนาน ซึ่งทำให้เกิดผลร้ายอยู่เนืองๆขึ้นไปถึงลานพระพุทธบาทจงทำแต่ความดีทั้งกายใจ และจิตส่งกระแสไปยังพระพุทธองค์ อุปมาเหมือนท่านยังทรงมีชีวิต ประทับอยู่ต่อหน้าผู้ไปนมัสการ ซึ่งในปี 2567 นี้ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏก็พร้อมเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว นักแสวงบุญ ให้มาร่วมนมัสการรอยพระพุทธบาทได้แล้วในช่วงต้นปี 2567 หลังจากว่างเว้นไป1 ปีในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ปี 2564 ซึ่งเป็นปีแรกที่เขาคิชฌกูฏงดการจัดงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาท และได้กลับมาเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งในปี 2565 เป็นเวลา 3 เดือนเช่นเดิม เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ถึง 2 เมษายน 2565 โดยจำกัดรอบเข้านมัสการรอยพระพุทธบาท 4 รอบต่อวัน วันละไม่เกิน 16,000 คน และต้องจองผ่านแอป KQ เท่านั้น พร้อมแสดงผลรับรองฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม และผลตรวจโควิด -19 ภายใน 72 ชั่วโมง กำหนดเปิดเขาคิชฌกูฏจันทบุรี 2567 คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถึง 9 เมษายน 2567 เปิดพิกัดจุดไหว้สักการะและขอพรบนเขาคิชฌกูฏ ก่อนรู้ข้อมูลพิกัดจุดไหว้สักการะและขอพรบนเขาคิชฌกูฏ นักท่องเที่ยวและนักแสวงบุญทุกคน ต้องรู้ข้อห้ามก่อนขอพรให้สมดังใจหวังว่าไม่ควรบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาคิชฌกูฏรวมถึงความศรัทธาต้องมาพร้อมความตั้งมั่นและไม่โลภ ดังนั้นจึงขอพรได้เพียงข้อเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ การเรียนและความรัก ต้องตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพียงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง กับทุกจุดที่ไปสักการะว่าง จุดไหว้สักการะและขอพรบนเขาคิชฌกูฏ จุดไหว้สักการะก่อนขึ้นเขาคิชฌกูฏ เริ่มต้นที่การไหว้พระบาทจำลองณต้นศรีมหาโพธิ์ ไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์9องค์พร้อมปิดทอง และขอพรขอบารมีพระพุทธรูปองค์เดียวให้ครบ9ครั้ง จุดเทียนธูปหน้าห้องกระจก ตั้งสัจจะขอพรต่อหน้าสังขารพระครูพุทธบทบริบาล หลวงพ่อหนัง ประพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อสิริมงคลก่อนขึ้นเขาคิชฌกูฏ ตั้งสัจจะขอพรณพระพิบาลมงคลพุทธไสยญาติ ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนมัสการรอยพระพุทธบาทแล้ว อุทยานแห่งชาติ เขาคิชฌกูฏ หรือเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ และเป็นต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำจันทบุรี อีกทั้งยังมีจุดแลนด์มาร์คพักผ่อนหย่อนใจได้แก่ น้ำตกกระทิง เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ สูง 13 ชั้น สามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย พร้อมยังได้ชมวิวธรรมชาติอันสวยงามอีกด้วย พิธีบวงสรวงเปิดนมัสการพระบาทพลวง ในทุกๆปี ก่อนที่เริ่มเทศกาลแสวงบุญนมัสการพระบาทพลวงจังหวัดจันทบุรี จะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งคือ พิธีบวงสรวงเปิดนมัสการพระบาทพลวง นิยมทำในวันแรม 14 ค่ำเดือน 2 พิธีปิด เมื่อเปิดนมัสการไปได้ประมาณ 2 เดือน ก็จะมีพิธีปิดพระบาท ซึ่งเครื่องบวงสรวงจะเหมือนพิธีเปิด แต่จำนวนจะเพิ่มมากเป็นพิเศษ เพราะผู้แสวงบุญจะนำอาหารมาร่วมด้วย ส่วนคำกล่าวจะพูดในลักษณะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นอกจากนี้ยังเป็นการคืนป่าให้กับสัตว์ต่างๆ ที่เคยอยู่บริเวณพระบาท การเดินทางไปเขาคิชฌกูฏโดยรถยนต์ส่วนตัว ใช้ถนนสุขุมวิท เมื่อถึงสี่แยกเขาไร่ยา ให้แยกซ้ายไปตามทางหลวงหมายเลข 3249 ระยะทาง 24 กิโลเมตร จะถึงอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ สามารถเดินทางได้โดยเริ่มจากตัวอำเภอเมืองจันทบุรี ผ่านแยกเขาไร่ยาใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 3249 ระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตร โดยใช้ทางขึ้นเขาพระบาทพลวง ทางขึ้นคนละจุดกับอุทยาน เมื่อถึงวัดพระบาทพลวงต้องจอดรถส่วนตัวทิ้งไว้ มีลานจอดรถไว้บริการ รถโดยสารจากกรุงเทพขึ้นรถโดยสารกรุงเทพ จันทบุรี ลงรถที่ขนส่งจันทบุรี จากนั้นเหมารถสองแถวไปที่เขาคิชฌกูฏ ราคาแล้วแต่ตกลง หรือนั่งรถสองแถวสีฟ้า สายจันทบุรี จันทเขลม ขึ้นรถได้ที่ที่ทำการไปรษณีย์ท่าฉลับ เมื่อมาถึงเขาคิชฌกูฏ การเดินเท้าขึ้นไป ซึ่งใช้เวลาในการเดิน 3-6 ชั่วโมง หรือใช้บริการรถสองแถวบริการขึ้นเขาพระบาท ออกจากวัดพลวง ไปสิ้นสุดที่บริเวณทางขึ้นยอดเขาพระบาท โดยรถที่ขึ้นยอดเขาแบ่งเป็น2ช่วง ค่าโดยสารช่วงละ 50 บาทต่อคน รวมไปกลับ 200 บาท มีรถบริการตลอดเวลา ใช้เวลาประมาณ 30 นาที จะถึงจุดเริ่มต้นการเดินเท้าขึ้นไปรอยพระบาท อัตราค่าบริการสำหรับบุคคลเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ บุคคลชาวไทยผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาท บุคคลชาวต่างประเทศผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาท